ถ้าอยากแข็งแรงอ่ะต้องไปวิ่ง แต่ถ้าอยากพรีเวดดิ้งอ่ะต้องมาหาเรานะ
กิ๊กกูโหลดได้นะคะ พวกเราก็เล่น
หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
I think it's time for me to move along and start anew. But hell if I know where to go. I say goodbye to those that I loved and I knew, and start down the windy desert road. Ain't no reason to ask me why, 'cause if I knew, then I wouldn't have to live. One more look back to all that I've done, then I never turn and don't you dare follow me. Wind dust in my hair, moving in my window. This is all I want to have.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดเลยนะ มาผิดวัน
โอ้เมื่อกี้
เอาดูเหมือนกันเนาะ
ไม่ได้ดูครับแต่ได้ยินเสียงกดแบบ ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยินเลยเลย
ครับ
แค่
จะได้ยินตอนนี้เนี่ยแหละ
คือเขาสร้างมาตรฐานไว้สูงมาก
เจ้า
เขาทำไว้ดีมาก
ครับแล้วผมมาต่อคิวเขา
ไอเราออก
ใช่
ไอเราออก
เมื่อกี้มีอยากบอกทีมงานไหมผมขอกลับบ้านไปก่อนขอมาอีกอาทิตย์หนึ่ง
ขอแล้วครับเขาไม่ให้
เราไม่ได้
ฮะ
จะบอกขอกลับไปตั้งหลักก่อน
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วก็เลยบอกว่าวันนี้ก็ สู้ๆครับผมก็เป็นอีกแนวหนึ่งครับเขาก็อีกแนวหนึ่งครับ
เออคนละแนว
อ๋อไม่มีดีมีแย่กว่าแค่คนละแนว
ครับผม
เออ
เมื่อกี้หนุ่มโสดบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงปกดปุ่มเลย
ครับผม
เออ
จัดมาให้ได้ยินหน่อยละกัน
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาไม่เอา
อยากได้ยินอยากได้ยินสั้นหรือแบบอยากแบบยาวคะ
อะอย่างนี้สาวๆ
อ่า
เนี่ย
ทำใจเป็นกลางเข้าเกียร์ว่างไว้นะฮะใส่เกียร์ว่างไว้ล้างทิ้งอย่าไปตั้งมาตรฐานอะไรยังไงเพราะว่าไอ้ที่เราอยากได้ก็ไปเป็นของคนอื่นละเพราะฉะนั้น
ครับผม
เริ่มต้นใหม่กับผู้ชายคนนี้แนะนำตัวเลยดีกว่าครับ
ครับผมบอยครับชัยยศผลภาษีครับ ไอโพเดียมนะครับปุ่มไฟมีไว้กดนะครับแต่ถ้าชอบชัยยศนะมีไว้กอดกับกินนะครับ
เอาวะ
คิดไหมว่ามารายการนี้จะต้องมาแบล็คเอาท์แบบนี้ครับ
เฮ้ยยังยัง
เอายัง
เอายังเหรอยังยังยัง
ยังค่ะยัง
ยังโอ้โทษโทษยังโทษ
ยังไม่เริ่ม
ครับ
ยัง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 
สักปิ้วเลย
ผมว่าน้าเน๊กส่งเลิกส่งชัยให้ผมได้ดีเลย
โอเค
อะไรนะอะไรสโลแกนอะไรนะ
คือ ปุ่มไฟอะครับมีไว้กด
เออ
แต่ถ้าชอบชัยยศนะครับมีไว้กอดกับกินเท่านั้นครับ
กอดกับกิน
โอเค
อ๋อ
หน้าหนาวแล้วฮะ
ชัยยศชื่อเล่นคุณคือ
อ่าบอยครับ
บอยนะครับหวังว่าสาวๆนะฮะเขาคงจะใส่เกียร์ว่างไม่ได้เอาอะไรมาเป็นมาตรฐานเป็นเกณฑ์นะ
บอย อดีตก็คืออดีต
โอเคบอยคุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
สงสารมันนะที่พูดจริง
มาถึงจุดนี้แล้วครับผมก็ว่าผมมีดีของผมเหมือนกันครับ
ๆแน่ เออ เอาไว้
อืม
ครับ
อ่ะยังไงขอให้โชคดีแล้วกันครับบอยครับ
เออ
ครับผม
มาเอ๊ะเลอะอะไรเลอะเลอะ เลอะอันนี้หรือเปล่าเนี่ยโอเคโอเค
ครับ
อ่ะมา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 โชคดีครับโชคดีนะครับ
ครับ มือผมเย็นไหมฮะ
เย็นมากครับ
ครับผมตื่นเต้นไงครับ
ครับ
ครับ
เอาไม่แน่นะไอ้บอยอาจจะเป็นผ้าคีริ้วห่อทองก็ได้นะเออ
หาอ่ะแต่ผ้าคีริ้วห่อผ้าคีริ้วก็มีนะครับ
ครับผม
คบกันหลายมัดคบกันหลายมัดก็มี
อ้าวถึงเขาจะไม่หล่อเขาอาจจะจนก็ได้นะคะ
เออแล้วเดี๋ยวยังไงตอนจะกลับบ้านยังไงคุณขยับเฟอร์รารี่คุณหลบรถผมหน่อยแล้วกันนะครับ
โอ้ โอ
แล้ว
นี่
แล้วน้าก็ไปให้ความหวังอย่างนั้น
้
เออ
นี่ตั้งไว้ว่าผมมีเฟอร์รารี่แล้วออกไปเป็นดีแม็กด่าแม่ผมที่
เอาเอาเฮ้ยเลี้ยงไว้ดูเล่นดูตลกดี ขำๆนะขำๆ
ครับ
บอย
ครับผม
จริงๆแล้วเราก็อยากพยายามถ่วงเวลาให้คุณอยู่ในรายการนี้นานที่สุด
โอ้โห
ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไรถ้าคุณตายไปไปตายรอบสองแบ็คเอาท์เนี่ยเดี๋ยวไม่มีเนื้อออก
เออก็
ครับ
ขี้เกียจขี้
พูดให้มันยาวๆไป
ขี้เกียจรีรันของสัปดาห์ก่อนมาปะอย่างงี้เดี๋ยวไม่มีเนื้อออก
ก็ไม่น่าจะแบ็คเอาท์นะ
เอา
ไม่น่าเนาะก็ไม่
น่าจะมีคนแบบสงสาร
สงสารสงสาร
เอาวะไม่ได้ด้วยรักก็เอาสงสารเอา
สงสาร
ผมไม่ใช่ผู้ชายน่าสงสารครับผมเป็นผู้ชายน่าเอ็นดูและน่าค้นหาและก็น่าตลกครับ
เออ แน่
ครับ เอาละ สาวๆครับผมพบความน่ารักบางอย่างจากผู้ชายคนนี้นะครับแต่แหมเฟอร์รารี่คุณนี่สีมันเงาวับดีเหลือ
โอ
ครับ
เกินนะ
้
อย่าเพิ่งให้ความหวังครับ
โอเคถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ มาเลย
ดี
เสียงดังดีไหมคะ
ก็ไพเราะดีครับ
ค่ะ
ครับ ของคนเมื่อกี้สามรอบยังไม่มากแล้วคุณรอบเดียวเลยครับ
อย่าไปเปรียบเทียบกัน
ดับไปสิบสองคน
ครับทางด้านนี้เป็นเป็นแก๊งเป็นแก๊งดับไฟ
เหลือเหลือสิบแปดคน
ค่ะ
เป็นแถบเลย
ใช่ใช่
ตอนนี้นัดกันมาฮะ
นัดกันมา
บ้านเขาโดนไฟตัดค่ะ
ครับ
เวลาตัดที่ตัดหมดเลย
โอเค
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
อันนี้บางหลังคาเรือนนี่ฐานะไม่เข้ากันติดบ้างดับบ้าง
ได้ครับอันนี้เป็นหมู่บ้านเลย
เป็นหมู่บ้าน
เอาละ เหลือสิบแปดคนคุณโอเคนะบอย
โอเคครับโอเคโอเคมากแล้วครับ
ผมจะใช้โอกาสนี้ต้อนรับสาวโสดคนใหม่ก็คือเบลนะครับคุณเริ่มต้นโดยการดับไฟเลยเบลครับคุณจะใจร้อนไปไหนครับ
หนูชอบผู้ชายมีซิกแพค
อ่า
แล้วเขาก็ไม่ใช่สเปคหนูเท่าไหร่ หนูเห็นเขามีพุงค่ะ
อ่า
เขาทำอย่างนี้แล้วมีพุงออกมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ้าวคนเรามันต้องมีพื้นที่เอาไว้ให้ให้ไส้ให้ตับให้ม้ามมาดิครับ
หนูชอบรูปแล้วมันจะเป็นคลื่นๆค่ะปรึกปรึกปรึกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ใช่สเปคเลย
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่สเปค
เราก็หุ่นดีหุ่นดี
ดับทันที ครับ เบลก็นางแบบนางแบบซะด้วยอ่ะ
แหม เออเออ
หุ่นดีซะด้วยเราก็เลือกได้ใช่ไหมฮะ
ชะลูด
ต้องเลือกนิดนึงค่ะ
อืม
ผมพยายามจะเล่นแล้วฮะซิกแพคครับผมพูดจริง
แล้วมันเป็นไงคะ
ผมเอาเวลาไปดูแลคนรักดีกว่าครับ
งา
เอ้
เป็นไง
ทำไมเท่
ตัวเมื่อกี้ตีกลองตึกตึกเป้อตึกตึกเจ้าชู้โกหกเป็นไง ซิกแพคก็ไม่มีเอาเวลาไปทำอะไรคะ
ดูแลคนรักดีกว่าครับ
แน่
เห็นคิมคุณดับไฟทำไมอะฮะ
ไม่ชอบหุ่นหมีอะค่ะ ชอบแบบโอปป้าโอปป้าอย่างเงี้ย
อ๋
ป้า
เขาชอบเกาหลีอยู่
อ ปกติเนี่ยเวลาผู้หญิงเปิดไฟไว้เราก็จะพยายามให้ผู้หญิงเนี่ยก็ได้คุยกับผู้ชายที่เขาชอบลองลองดูไหมฮะลองดูแบบผู้หญิงที่ปิดไฟอ่ะผู้หญิงที่ไม่ชอบแต่ก็อยากให้คุยกันนะคุยกับเขาหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือการคุยกันแบบคนที่เราไม่เอาเขา
ไม่อะ
ไม่มีอะไรอยากพูดเลยไหม
ไม่มีอะไรจะพูด
แต่ผมชอบรอยสักคุณนะครับ
แน
ขอบคุณค่ะ
่
ด้านนี้แหมทำงานง่ายนะ นี่เป็นด้านด้านขาวด้านดำนะ
นั่น
เออ เออปิดกันอย่างครึ่งครึ่งเลยเนี่ย
โอเค อ่ะคุณคูเปอร์ครับ นี่นี่เรียกว่าผู้ใหญ่บ้านเลยนะฮะ
แกนนำแกนนำ
โอ้แกนนำผู้ใหญ่บ้านเลย
แกนนำ
ส่งสัญญาณดับไฟเลยคุณคูเปอร์ทำไมคุณดับไฟอะฮะ
คือจริงๆแล้วที่อย่างที่บอกอะนะคะ รูปร่างภายนอกอะไรเขาเนี่ยมันไม่สำคัญ
ครับ
หน้าตาเนี่ยไม่หล่อศัลยกรรมได้
ครับ
แต่พฤติกรรมการพูดเขามันศัลยกรรมไม่ได้
พฤติกรรมการพูด
โอ้โห
ผม
ยังไงคะยังไงคะ
ผมไปเริ่มด่าบุปการีใครก่อนครับ
เนี่ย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมยังไม่ทำอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นค่ะใจเย็นฟังขั้น
ยังยังยังไงครับคุณคูเปอร์ครับ
ก็ดูสิคะยังพูดไม่จบยังสวนแล้วอะ
ฟังกัน
นี่โอ้โห
นี่ นี่นี่รับฟังก่อนรับฟัง
คือเขาเป็นผู้ชายที่แบบ สวนไวมากคือแล้วคือแบบตอบรับสวนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับ คุณผู้ชมครับผมขอย้ำอีกทีว่านี่คือรายการบันเทิงนะครับ
คือเคยมีพฤติกรรม
แม้ว่าบางจังหวะอาจจะมีอาจจะมีเรื่องเครียดบ้างแต่เป็นยังคงเป็นรายการบันเทิงเสมอครับผม
ครับ
ก็คือแบบเอาเป็นว่าหนูอะเป็นผู้หญิงอะหนูยังแพ้เถียงเขาไม่ทันชัวร์
อืม
อ๋อกลัวปากผู้ชายแบบนี้ ยังไงขอขอโทษด้วยขอโทษแทนทางทีมงานด้วยนะครับคุณคูเปอร์ครับขอโทษแทนด้วยนะครับ
อ๋อ อืม
แล้วพลอยสายแล้วครับ
หนูไม่ชอบหน้าเขาไม่ชอบหุ่น
ไม่ชอบหน้าเขา
ไม่ชอบหน้า
ไม่ชอบหน้าเขา
ไม่ชอบหน้าเลยวะเฮ้ย
เฮ้ย เป็นเรื่องปกตินะเน็ก
เหรอเหรอ
อ่ะ
ผมเป็นคนที่ first impression จะมีคน หมั่นไส้ก็หมั่นไส้ไปเลย
ไม่
อ่า
จะมีคนชอบก็ชอบไปเลย
ชอบหน้า โอเค
อืมอืมอ่ะยอมรับได้ยอมรับได้อ่ะ
ไม่ชอบหน้า ไม่ชอบหน้าไม่ชอบหุ่นไม่ชอบปาก ผมว่าไล่ไปครบทั้งตัวแล้วนะวันนี้
ครบ ครบแล้วครับ
เขาหมด
ก็กิ่ง
ค่ะ ไม่ชอบหนวดอะหนวด
ไม่ชอบหนวด
หนวดขึ้นตรงนี้ก็ไม่ขึ้น เว้นไว้ทำไมไม่เข้าใจตรงนี้
ไม่ชอบทรงหนวด
เออ มันแปลกๆอะ
ไม่ชอบทรงหนวด
แล้วอีตรงเนี้ยเว้นไว้ทำไมอีหนวดตรงเนี้ย
อ๋อ
อ๋อไม่เข้าใจว่ามีทำไมมีแต่เขาตรงนี้ทำไมไม่น้อยหนวด
เออ ใช่ก็ชอบชอบมีหนวดแต่คือ เปลี่ยนทรงหนวด
ชอบคนมีหนวดนะแต่ไม่ชอบทรงหนวด
เออเปลี่ยนทรงหนวดได้ไหมอะ
เปลี่ยนทรงหนวดได้ไหมเอาสิวะเฮ้ยอ่ะ
เออ ดูน้าเน๊กอะ ก็ดูพอดูได้อยู่
พอดูได้
ใช่
พอดูได้ ขนาดน้ายังพอดูได้ผมไปไหนไม่ถูกนะ
อ่าบอย
เอายังดีให้
ผม
ครับ
เพื่อน
จะพาคุณเข้าสู่ด้านสว่างของชีวิตบ้าง
เออเอาฟังบ้างฟัง
นะครับ Enjoy ย้ำว่าด้านสว่างนะครับ
ครับ
ก็มันไม่เห็นจะมืดตรงไหนเลยที่ยืนอยู่เนี่ย
ครับ ปกติเวลา enjoy ยืนนิ่ง ๆ นะฮะ หลายคนบอกว่า เอ๊ะทำไมได้ยินเหมือนเสียงปรบมือ คือจักรแล้ตีลำตัว enjoy คิว คิวนี้เขาไม่ได้ให้ปรบมือเลย enjoy ยืนปรบมือปับปับทำไมปรบมือบ้าอะไรตีลำตัวปับปับอยู่ คุณเปิดไฟไว้ enjoy
ค่ะ
ทำไมครับ
ก็เขาฮาดีค่ะขำขันก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่ไม่ธรรมดาเพียงแต่ยังไม่เห็นตอนนี้
เขาฮา อื
แล้วก็น่ารักเหมือนลูกฮิปโป
ม
มันคือดีใช่ไหม
อ้าวอ้าว
ลูกฮิปโป
อ้าวนี่ลูกฮิปโปก็ตามหาแม่เจอแล้วสินะ แหมบอกเขาลูกฮิปโป
จริงนะ Enjoy ไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์แซวหุ่นใครเลยอะฮะ
แหมกำลังสนุกเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ความสนุกยังไม่หมดอยู่เพียงเท่านี้นะคะ ต้องติดตามชมกันต่อในสัปดาห์หน้าว่าหนุ่มโสดจะได้ไปเดทหรือไม่ ถ้าคุณอยากจะมีประสบการณ์ร่วมแบบนี้สมัครกันเข้ามาค่ะ ที่ tv thunder dot co dot th รวมทั้ง facebook dot com slash take me out thailand ค่ะ และวันนี้ขอบคุณ เอ็ม ที ไอ ที่ทำให้สาวๆของเราและหนุ่มๆของเราดูดีเสมอค่ะ
ทุกครั้งที่เปิดมาเจอเราบอกได้เลยฮะว่าความสนุกสนานรออยู่ตรงนี้เสมอครับ Take Me Out Thailand
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ได้มาทานอาหารญี่ปุ่นเซตอร่อยๆค่ะ แล้วก็มีเมนูให้เลือกเยอะแยะเลย ประทับใจอะไรในตัวดิวเหรอคะก็หลายอย่างเลยค่ะ เขาเป็นคนน่ารักค่ะ คุยเก่งนะ แล้วก็นิสัยดีค่ะ เป็นคนจิตใจดี ดูแลดีอืมแล้วก็มีความชอบอะไรหลาย ๆ อย่างคล้ายกัน
ถามว่าทำไมถึงเลือกเปียวเนี่ยถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าใครที่อารมณ์ดีเนี่ยผมว่ามันทำให้ผมอารมณ์ดีไปด้วย ผมรู้สึกสบายใจ
ใช้รายการเราเป็นความหวังสุดท้าย ความหวังเดียวที่เขาจะได้พบใครบางคน ไม่ได้มาเล่นๆหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
อยากให้เธอได้รู้จักได้รู้ฉันเป็นใคร หากว่าเธอจะสัมผัสว่ารัก
เหรอ กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
ก็น่าจะสี่ปีแล้วครับ
สี่ปี
เจ็บมาเป็นร้อยครั้งแล้วครับ เพิ่ม
โอ้โห